สวัสดีครับ KTBST Smart Invest กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอมุมมองของตลาดหุ้นไทย ประจำสัปดาห์นะครับ 16 ถึง 20 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ในภาพ ใหญ่ๆของดัชนีเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นไทยเองนั้นเนี่ยมีการฟื้นตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเป็นต้นมานะครับ จากประมาณลงไปต่ำกว่า 1,200 นะครับ 1,190 กว่าๆนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ เหตุผลหลักๆจริงๆก็คือในเรื่องของ การชุมนุมนะครับที่มีการกดดันต่อตลาดหุ้นไทยน้อยลง นะครับ เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ แล้วก็ผลก็ออกมาตามโพลที่ออกมาก่อนหน้านี้ คือคุณไบเดนมีโอกาส ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสำเร็จในการ คิดค้นวัคซีนนะครับของไฟเซอร์ แล้วก็จะมีอีกหลายๆรายเนี่ยไล่เรียงกันมา หมายความว่า ตอนนี้ ตัวโควิด-19 นั้นสามารถที่จะทำวัคซีนขึ้นมาได้แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เองนั้นเนี่ยก็มีในเรื่องของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับ หลังจากที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับได้รับอนุมัติจาก แบงก์ชาติให้มีการจ่ายเงินปันผล ได้นะครับ แล้วก็ limit หรือว่า cap การจ่ายเงินปันผลไม่ให้เกิน 50% ของกำไรของปี 2563 หมายความว่าธนาคารส่วนใหญ่สามารถจ่ายเงินปันผลได้มากกว่าที่นักวิเคราะห์เคยคาดไว้ อันนี้ก็เลยทำให้ตัวหุ้นกลุ่มธนาคารนั้นดีขึ้นมา จะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยปัจจัยลบหลายๆตัวนั้นคลายตัวลงไปอย่างแทบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับ มองกรอบสัปดาห์นี้ไว้ที่ 1,330 ถึง 1,390 จุดนะครับ เหตุผลหลักๆจริงๆก็คงเป็นในเรื่องของการคิดค้นวัคซีน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวประธานาธิบดีสหรัฐของไทยเองก็จะเป็นในเรื่องของตัวการชุมนุมนะครับ ส่วนในเรื่องของผลประกอบการของไตรมาสที่ 3 นั้น ตอนนี้ที่ออกมาล่าสุดนั้นดีกว่าที่ตลาดคาดประมาณเกือบๆ 6% นะครับ อันนี้หมายความว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ว่าการรายงานผลประกอบการจะสิ้นสุดวันจันทร์นี้เนี่ยนะครับ แล้วจะไม่เกิด Sell on Fact จริงๆอาจจะเกิด Buy ก็ได้เหมือนกัน ก็คือนักลงทุนนั้นเนี่ยมองไตรมาสที่ 4 น่าจะดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องว่ากันไปรายตัว แล้วก็ต้องไปดูว่าตัวหุ้นตัวไหนที่ ในงาน Analyst Meeting หรือผู้บริหารเองเนี่ยบอกว่าแนวโน้มดี หุ้นตัวนั้นจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ นะครับสำหรับในเรื่องของตัว flow ของต่างประเทศเองนั้นก็มีการซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ 4-5 วันติดต่อกันเนี่ยคิดเป็น net buy ถึงประมาณ 30,000 ล้านบาททีเดียวนะครับ ซึ่ง สอดคล้องกับในเรื่องของทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ โดยหุ้นที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้าซื้อมากเป็นพิเศษนั่นก็จะเป็นในตัวครับ AOT นะครับ ตัว CPO BDMS BBL แล้วก็ตัว PTT หรือว่าปตท.นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว อีเวนต์นะครับในเรื่องของอีเวนต์นั้น สัปดาห์นี้จะมีในเรื่องของ GDP ไตรมาสที่ 3 ของไทยนะครับซึ่งไตรมาสที่ 2 นั้นติดลบไป 12.2% นะครับไตรมาสที่ 3 นี่ก็คาดว่าจะติดลบประมาณ 8-9% นะครับต้องมาดูกันว่าเช้าวันจันทร์นั้นเนี่ยรายงานถ้าออกมาดีหุ้นจะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมาไม่ดีนั้นเนี่ยต้องดูว่าถ้าไม่ดีเนี่ยไม่ดีขนาดไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไตรมาสที่3เนี่ยตัว GDP เราอ่ะน่าจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 อยู่แล้วนะครับคงไม่แย่กว่า นะครับในเรื่องประชุม OPEC Plus นะครับก็คงจะพูดถึงการลดกำลังการผลิต ที่เป็นอยู่ปัจจุบันว่าในเดือนมกราคมนั้นเนี่ยตัวกลุ่ม OPEC Plus เคยมีนโยบายที่จะกลับด้านคือแทนที่จะลด จะกลับเพิ่มกำลังการผลิตนะครับแล้วก็ในการประชุมนอกรอบเนี่ยก็มีการคุยว่าที่จะขึ้นกำลังการผลิตเนี่ยในเดือนมกราคมจะเลื่อนออกไปก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นไปตามนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตลาดแล้วได้ราคาน้ำมันกับปิโตรเนี่ยได้รับอานิสงส์จากเรื่องวัคซีนด้วยนะครับยอดขายรถยนต์ของไทยเองก็จะรายงานในวันที่ 17 ด้วยนะครับแล้วก็ประชุมกนง.วันที่ 18 ซึ่งก็คาดกันว่าตัวกนง.นั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรนะครับแต่ก็ในต่างประเทศเองก็เริ่มจับตาดูว่าการประชุมของธนาคารกลางหลายๆแห่งในสัปดาห์นี้เนี่ย อาจจะมีบางแห่งที่มีการควบคุมในเรื่องของค่าเงินเพราะว่าค่าเงินในสกุลเอเชียต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับคือแข็งค่าขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดแข็งค่าขึ้นมากๆเนี่ยจะกระทบต่อกลุ่มส่งออกซึ่งของไทยเองตอนนี้เราก็ concern ประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่าเงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้นไปอยู่ระดับประมาณสักต่ำกว่า30ก็คือประมาณ29กว่าๆได้นะครับบนสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ในเชิงกลยุทธ์ นะครับด้วยเรามองว่าตลาดหุ้นได้ sentiment ในทางบวกหลายๆเรื่อง อย่างที่กล่าวไปข้างต้นรวมถึงในเรื่องของแนวโน้มหุ้นในกลุ่มธนาคารซึ่งน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้ดัชนีเนี่ยมีโอกาสผ่าน 1,350 จุดขึ้นไปได้นะครับก็คือมอง test อยู่ในระหว่างประมาณสัก 1,380 ถึง 1,400 จุดนะครับซึ่งหมายความว่าโอกาสที่ดัชนีสิ้นปีตามที่เราคาดคือ 1,370 จุดนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะครับ สัญญาณซื้อน่าจะเกิดขึ้นกับหุ้นขนาดใหญ่ที่ได้รับโฟลว์จากต่างประเทศนะครับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวอาจจะมีการกลับเข้ามาซื้อบ้างเป็นลักษณะเก็งกำไรช่วงสั้น นะครับรวมถึงหุ้นที่เรียกว่ารายงานกำไรออกไปแล้วแล้วคิดว่าดีต่อหุ้นเหล่านั้นก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยเช่นกันนะครับพอร์ตหุ้นสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะไปพอร์ตหุ้นผมขออนุญาต แสดงให้เห็นถึงกำไรของ บริษัทในตลาดก่อนกันแล้วกันนะครับ กำไรในตลาดนั้นเนี่ยที่นำส่งมาแล้วนะครับ600กว่าบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 1.38 แสนล้านบาทนะครับติดลบ 32% year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น 26% Q on Q นะครับก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับ บริษัทใหญ่ที่ยังไม่มีการส่งงบนะครับ AOT MTC Jazz BTS BTS Gift แล้วก็โรจนะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ระดับเกิน 500 ล้านกันทั้งนั้นเลย แล้วก็เราประเมินว่าเมื่อจบการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ผลประกอบการน่าจะจบลงที่ 1.4 แสนล้านบาท ติดลบ 36% year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น 21% Q on Q นะครับ สิ่งที่เราเห็นได้จากการรายงานกำไรไตรมาสนี้คือกำไรไตรมาสที่ 3 ฟื้นตัวจากไตรมาสที่ 2 เยอะทีเดียวแล้วก็ดีกว่าที่คาดเกือบ 6%นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยบวกของตลาดหุ้นไทยในเวลานี้นะครับแม้แล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการทำกำไรเนี่ยก็ไตรมาสที่ 1 นั้นค่อนข้างแย่นะครับ 4.3% ไตรมาสนี้ประมาณ 5% กว่าๆเลยนะครับคราวนี้ว่ายอดขายนั้นก็ฟื้นตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ อันนี้จะเป็นผลประกอบการแต่ละ sector ว่า sector ไหนเนี่ยมีผลประกอบการยังไงนะครับ ยังไงเดี๋ยว เมื่อสิ้นสุดการรายงานในวันนี้แล้วหรือวันจันทร์นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการทำบทวิเคราะห์ออกมาชุดหนึ่งนะครับว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยใครดีใครไม่ดีแล้วก็เป้าดัชนีเนี่ยเราจะมองไว้ที่เท่าไหร่นะครับ หุ้นแนะนำของเราในสัปดาห์นี้จริงๆเรา สัปดาห์นี้เราต้องบอกว่าเรา ถือเงินสด 0% ก็คือหมายความว่าเราซื้อหุ้นหมดเลยเพราะว่าเรามองตลาดหุ้นเนี่ย ฟื้นตัวนะครับเรามีการปรับพอร์ตบ้างในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับวันศุกร์วันนี้เนี่ยเรามีการนำ KTC ออก เพราะเราเห็นว่าราคาหุ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เราปรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวก การใช้จ่าย การเดินทางการท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็คือ Global กับตัว CRC นะครับส่วนตัวที่เหลืออยู่นั้นเราคงไว้นะครับบ้านปู GPSC KCE MTC SCGP แล้วก็ KBank นะครับ แล้วก็หุ้นเดิมที่เป็น SET50 ตอนนี้เราก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับลาดกรุ๊ป Gulf Energy แล้วก็ตัว CBG นะครับส่วนในด้านขวามือนะครับก็จะเป็นหุ้นที่เรียกว่าเราจะเรียกว่าเป็นหุ้นนอก list หุ้นนี้เกิดจากระบบสแกนของเรานะครับก็ลองไปดูนะครับหุ้นที่ลงลึกๆหลายๆตัวก็เข้าตาเราเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ที่เราไม่แนะนำจะเป็น PRM นะครับส่วน ในฝั่งขวานะครับหุ้นทรงสวยนั้นเนี่ยก็3ตัวที่เราไฮไลท์นั้นก็เป็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตมาในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของตัวราคาทองคำนะครับ เรื่องของ dividend นั้น ก็น่าจะหลายๆตัวน่าจะเป็นไปตามที่ในตารางที่คาดไว้นะครับเพราะว่าแนวโน้มตอนนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนราคาทองคำเรามองกรอบราคาทองคำไว้ที่ 1,850 ถึง 1,933 เหรียญนะครับราคาทองคำเองเนี่ยก็ หลังจากที่ตลาดหุ้นเริ่มดีขึ้น นะครับแล้วก็ตัวคนก็เริ่มผ่อนคลายจากเรื่องของโควิด -19 ก็ทำให้มีการ take profit ในเรื่องของทองคำออกมานะครับทองคำตอนนี้ได้ตัวช่วยอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมาตอนนี้ 92.7 นะครับตราบที่ดอลลาร์ยังอ่อนค่าอยู่เนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็จะยืนอยู่ในระดับประมาณ 1,800 1,900 ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะกระทบกับตัวทองคำนะครับงั้นตรงนี้ทองคำเองนั้นเนี่ยตอนนี้จะสูญเสียความเป็น safe haven ในเรื่องของโควิด -19 ไปแล้วนะครับราคาทองคำจะอยู่ได้ไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่ค่าดอลลาร์เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของนโยบายของตัวสหรัฐว่าจะทำให้ตัวดอลลาร์เป็นยังไงบ้างหรือว่าจะมี QE เพิ่มขึ้นหรือเปล่าซึ่งอันนั้นเนี่ยถึงจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนโยบายต่างๆที่ทำให้ตัวดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวทองคำนั้นถูกกดดันมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวไปจะเป็น กลยุทธ์ของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้รวมถึงหุ้นที่เราแนะนำกันในการลงทุนสัปดาห์นี้รวมถึงแล้วก็สุดท้ายเราปิดท้ายกันที่ตัวแนวโน้มราคาทองคำนะครับ และ KTBST Smart Invest จะกลับมาพบกับท่านใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับ